พวก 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 ฮะ ว่าไงเพื่อน พวกนายไม่ได้ยินข่าวเหรอ ฉันได้มีบทใน Underverse แล้วล่ะ โอ้พระเจ้าเพื่อน น่าตกใจมากเลย ใช่ ฉันรู้พวก <laughs> ฉันมีความสุขมากเลยตอนนี้ ฉันสามารถร้องไห้กับความสุขที่ไม่มีอยู่จริงหรอเนี่ย
โอ เอ็ม จี เพื่อนไม่ต้องร้องหรอกนะ ฉันรอมานานมากเลยนะที่จะทำงานกับนายน่ะ
ใช่แล้วพวก เหมือนกัน โอ้ แล้วก่อนนะพวก มันไม่ ถูกเลยนะที่จะเอา Sans เอ ยู อื่นๆลงใน Underverse อ่ะ
โอ้พระเจ้าเพื่อน ฉันคิดว่านายพูดถูกนะ หนีเร็วนั่นตำรวจ
โลไม่นะพวก ฉันกำลังเข้าคุกเหรอ
ถือมันก่อนนะพ่อหนุ่มสุดหล่อเบรออะไรเนี่ยเบรอใช่แล้วล่ะเบรอ กฎหมายยาวเหยียดเป็นหางว่าวได้มาจับแกแล้วอ่ะนะ โอ้ แกไม่มีสิทธิ์ที่จะพูดอะไรทั้งนั้น และคุกกี้ที่แกกินทุกชิ้นสามารถเป็นพยานที่แกได้ และจะถูกกินต่อหน้าแกในชั้นศาลเมากาวของบรา
พวกพวกเราสามารถเจรจาได้ไหมอ่ะ
โอ้หยุดการต่อต้านการจับกุมซะ
แต่ฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
โอ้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  โอ้ โอ้ โอ้